ยังไง ฝ่าฝืนคำสั่งของเรา เรามีคำสั่งห้ามทหารทุกคนมีเมียแต่เจ้ากลับมีเมีย
พระองค์พระเจ้าค่ะผู้หญิงกับผู้ชายเป็นของคู่กัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกระหม่อมผิดกระหม่อมยอมรับผิดผู้ที่เจ้าค่ะ
ฉันอยากจะรู้นะ ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร
ผู้หญิงคนนี้เธอให้นามว่าเดือน
หม่อมชินเดือนเป็นลูกสาวของท่านพ่อหลวงศักดาถวายบังคมด้วยเบค่ะพระองค์ท่าน
ลูกสาวหลวงศักดา
เบค่ะ
ฉันไม่อยากรู้ ว่าหลวงศักดา จะมีลูกสาวสวยขนาดนี้ เอ้า เป็นผู้ชายกล้าทำและกล้ารับ ฉันชอบ ถ้าอย่างนั้น ฉัน ขอยกเลิกคำสั่งและสั่งให้ทหารทุกคนมีเมียได้
โอ้ยขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
พระไทยเบค่ะ
นี่ไง
ได้เมียมาสวยขนาดนี้
ใจดี พระเจ้าค่ะ
เปรียบเสมือนได้ช้างเผือกงาเนียมมาเชือกหนึ่ง
จ้า
เจ้าค่ะ
และมึงล่ะ
พระเจ้าค่ะ
ได้อะไรกลับมาบ้าง
ได้แรดมาตัว
พี่
นะ
หนูยังไม่มีนอ
เดี๋ยวก็ขึ้น
หม่อมฉันขอพระทัยพระองค์ท่านที่เห็นใจในความรักของเราทั้งสองนะเบค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าฝ่าบาท